วิกฤตล่าสุดนี่ก็คือเนี่ยปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละพอรู้ว่ายิงกันปุ๊บผมก็ประสานทางพื้นที่หลังจากนั้น 2-3 วันผมก็เดินทางไปลงในพื้นที่นะครับดูพื้นที่แล้วสภาพของสาขาเราน่าเป็นห่วงพนักงานเราอ่ะเขาขวัญเสียหมดเขายิงกันเราอยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชาเลย ตอนนั้นผมอยู่เป็นผอ.กองวิชาการอยู่ที่เขต3ตอนนั้นเราซื้อน้ำที่ West Bangkok เนี่ยพื้นที่ West Bangkok นี่ก็คือแถวอ้อมน้อยสามพรานสมุทรสาครซึ่งเรารับโอนมาจากประปาเทศบาลนะครับพื้นที่นี้มีปัญหาเรื่องคือเขาไม่มีแหล่งน้ำดิบทำให้น้ำมันไม่เพียงพอตอนเรารับโอนมาเขาใช้บ่อบาดาลคุณภาพก็ไม่ดีเราก็เลยมีนโยบายรับซื้อน้ำจากบริษัท TTW ซื้อน้ำคิวหนึ่งประมาณ23 บาทคือค่าน้ำมันปรับตามค่า CPI ตอนนี้เราซื้ออยู่ประมาณ30 บาทตอนนั้นเราเห็นแล้วว่าเราซื้อ23 บาทเนี่ยเราขาดทุนอยู่แล้วเพราะเราขายน้ำได้ประมาณ10 บาทผมก็เลยทำโครงการเสนอสร้างแผนที่โพธารามเอาน้ำจากแม่น้ำแม่กลองไปเพื่อลดการขาดทุนในพื้นที่โครงการนั้นน่าจะเป็นโครงการที่เอามาช่วยเหลือการประปาส่วนภูมิภาคได้ค่อนข้างเยอะวิกฤตล่าสุดนี่ก็คือเนี่ยปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละที่เพิ่งเกิดไปที่รู้ข่าวมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เขาเริ่มยิงกันพอรู้ว่ายิงกันปุ๊บผมก็ประสานทางพื้นที่ให้รีบเข้าไปดูแลพนักงานหลังจากนั้น 2-3 วันผมก็เดินทางไปลงในพื้นที่นะครับดูพื้นที่แล้วสภาพของสาขาเราน่าเป็นห่วงพนักงานเราอ่ะเขาขวัญเสียหมดเขายิงกันเราอยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชาเลยอุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่เขายิงกันเราต้องปิดสถานีเราที่น้ำยืนที่อุบลที่กาบเชิงที่สุรินทร์เราต้องหยุดผลิตเลยช่วงหลังที่เข้าในพื้นที่ก็พนักงานเราขวัญเสียแล้วเพราะเรายังไม่มีพวกบังเกอร์ผมก็เลยสั่งการไปว่าให้หยุดผลิตเลยและย้ายคนให้เราไว้ให้หมดเพื่อความปลอดภัยของพนักงานในเบื้องต้นทางทหารเองทางตำรวจที่เขาจำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่เขาก็ขอความอนุเคราะห์เราให้เราเข้าไปผลิตผมก็สั่งการไปแล้วว่าให้จ่ายน้ำเฉพาะช่วงกลางวันคืนก็ให้จ่ายเท่าที่มีในถังจ่ายจนหมดแล้วเช้าเราก็ไปผลิตใหม่เพื่อความปลอดภัยของพนักงานความท้าทายของกปภ.นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องแหล่งน้ำดิบอนาคตเราต้องขาดแคลนแน่นอนเราควรจะมีแหล่งน้ำดิบเป็นของตนเองทุกสาขาคือแหล่งน้ำดิบเนี่ยเราอาจจะต้องเป็นขุดสระของเราเองอนาคตเราควรจะต้องใช้ระบบอัตโนมัติให้มากขึ้นเรามีโอกาสที่จะขยายพื้นที่การให้บริการในทุกตำบลตามนโยบายของมหาดไทยนะครับประปาเราดูแลอยู่แค่280 กว่าตำบลโอกาสที่เราจะขยายยังมีเยอะมากหลักการในการบริหารนะครับก็ ผมคิดว่าทุกคนต้องรักในองค์กรเนี่ยท่านผู้ว่าคนปัจจุบันท่านก็มีนโยบาย First ซึ่งผมมองแล้ว First ของท่านผู้ว่าเนี่ยก็เป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์อยากให้ทุกคนปฏิบัติตามนโยบาย First ของท่านผู้ว่าอย่าให้มันอยู่ในกระดาษมีนโยบายมาแล้วเราควรจะปฏิบัติให้มันเกิดเป็นรูปธรรมแล้วก็ฝากเรื่องความสามัคคีขอให้ทุกท่านมีความสามัคคีครับ